สวัสดีครับ วันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ พามาชมตัวล้อ TE37 นะครับ ที่เราเห็นข้างหน้าเป็นล้อขอบ 18 กว้าง 8 นิ้วครึ่ง ออฟ 3 ออฟ 40 นะครับผม เป็นสเปครถเก๋งนะครับ ใส่กับกระบะ 5 รูได้หมดเลยนะครับ ล้อไม่ล้นเลยนะ ซีวิกก็ใส่ได้นะครับ ที่เราเห็นด้านหน้าเนี่ยมันเป็น ล้อพร้อมยางโปรโมชั่นนะครับ ย้ำว่าโปรโมชั่นเลยนะครับ 20,000 บาทถ้วนเท่านั้นนะครับล้อพร้อมยางขอบ 18 ที่เราเห็นคือ 20,000 บาท ถ้วนเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ว่าได้อะไรบ้างนะครับ ไปชมตัวล้อกันนะครับ ตัวล้อจะเป็น TE37 นะครับ เป็นเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า e-band แล้วกันนะครับผมขอบ 18 กว้าง 8 นิ้วครึ่ง ออฟ 40 นะ ล้อจะเป็นสเปค5รู114 นะครับ เป็นสเปคตรงรุ่น Honda Civic HRV CRV Toyota Camry Vigo Revo CHR อะไรพวกคือเป็นอะไรที่เป็น5รู114 ใส่ได้หมดแล้วกันนะครับ ย้ำว่าใส่ได้หมดนะครับ ตัวล้อจะเป็น e-band นะครับ e-band คือก้านมันจะแบนเรียบเนี่ย มันจะเรียบลงมาแบบนี้เลยนะครับ เลยเรียกว่า ก้านแบน e-band ก้านเรียบก็ว่ากันไปนะครับ แล้วแต่ว่าใครจะเรียกแล้วกันนะครับ ตัวล้อจะเป็นงานยิงทราย ทรายละเอียดนะครับทรายสวยเลย สีตอนนี้มันน่าจะเป็นสีแดดกลางคืนแบบแดดมันส้มอ่ะเห็นไหม แดดมัน ไม่รู้ว่าสี จริงมันจะไม่ใช่แบบนี้ มันจะประมาณนี้แหละ แต่มันโอ้อันนี้โอเค อันนี้มีความใกล้เคียงสีจริงมากนะครับ สีจะเป็น น้ำตาลยิงทรายจากโรงงานนะครับ คือทางร้านผมไม่สามารถ ทำยิงทรายได้นะครับ ก็คือทางโกดังเขาทำมาให้ เพราะว่าผมรับทำสีด้วยลูกค้าบอกว่าพี่ทำไมไม่ยิงทรายผมทำไม่ได้นะครับ ต้องใช้ทรายเดิมนะครับ โอเค แต่ขอบเนี่ย ขอบตรงนี้นะครับ เป็นขอบไดเลยนะครับ เป็นขอบ เขาเรียกว่าออกจะเข้มกว่าก้านนิดนึงนะครับ แต่มีความสว่าง มีความเงานะครับ ก้านจะเป็นสีอ่อนกว่า ขอบจะเป็นสีเข้มกว่านะครับ ตัวนี้มีฝากลางให้ ฝากลางให้มีปั๊มครบเลยนะครับ งาน K นะครับ ตัวนี้เป็นงาน K นะ นี่นะครับ ปั๊มครบตามสเกลแล้วแท้ เกือบทุกจุดเลยนะครับ สวยมากๆเลยนะ ต่อไปเรามาดูตัวยางแล้วกันนะครับ ตัวยางจะเป็น อันนี้ดีกว่า ตัวยางจะเป็นลายนะครับ ลายเขาเรียกว่า ลายโคตรซิ่งนะครับ ลายปลาหมึก เหมือน R1R นะ แต่เป็นยางจีนนะครับ ล้อตัวนี้ก็เป็นล้อจีน ยางก็เป็นยางจีน ล้อยางชุดนี้ 20,000 บาท โปรโมชั่นนะครับ จาก 22,000 บาทนะครับ เหลือ 20,000 ถ้วนนะครับ ยางจะเป็น 235 40 18 เท่านั้นนะครับ ใส่กับรถซีวิกนะครับ แต่ถ้าเป็นรถกระบะ พวก วีโก้ รีโวก็ใส่เป็น 235 40 กับ 265 35 นะครับ นี่นะครับ ก็เลือกยางแล้วแต่รุ่นนะครับ ถ้าเป็นรถเก๋งก็จะใส่ตัวนี้ให้ ถ้าเป็นมากระบะก็จะใส่นี้เพิ่มให้เป็นล้อหลังนะครับ แต่ล้อจะเป็นสเปคเท่ากัน4ใบเลยนะ สวยมากๆนะครับ ตัวนี้แนะนำเลยนะครับ ตัวนี้เป็นงานสติกเกอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเอาสติกเกอร์แปะนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ มันจะสวยกว่านี้เยอะมากนะ ก็ลองดูไว้เป็นหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับใครที่มองหาล้อโปรโมชั่นนะตอนนี้นะครับ รีบเลยนะครับ ก็ สนใจสอบถามได้เลยนะครับผม สอบถามได้เลยนะครับผมที่นครทรัพย์ยางยนต์นะครับ ร้านอยู่ตรงสะพานเจษฎาบดินทร์เลี่ยงเมืองถนนเลี่ยงเมืองนนทบุรีนะครับ อันนี้มีบริการจัดส่งนะครับ ค่าส่ง 500 บาทนะครับ ในโปรโมชั่นนี้นะครับ ของแถมจะมีพวกน็อตให้นะครับ น็อต1ชุดเลยนะครับ โอเคประมาณนี้สอบถามได้ที่นครทรัพย์ยางยนต์ 094-540-9999 สวัสดีครับ ตัวนี้มีหยอดแดงด้วยนะ